กระบี่มือหนึ่ง
พี่คมสัน
หืม
พี่คมสันว่าช่วงนี้หนูอ้วนขึ้นไหม
ก็ไม่นะเปียก็เท่าเดิมนะพี่ว่าอืม
อืมแต่หนูว่ากางเกงของหนูที่เคยใส่แล้วมันหลวมใช่ป่ะตอนนี้มันเริ่มคับนิดนึงแล้วอะ
อืม ผ้ามันหดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่เอาจริงเอาจริงพูดมาเถอะน้องไม่โกรธ
เอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยนะเออมันก็อ้วนขึ้นนะเปียมันดูพองๆอ่ะ
นั่นไงนั่นไง น้องบอกแล้วใช่ไหมเนี่ยพอพูดอย่างนี้อีกอ่ะเอ้ยพอออกกำลังกายทีน้องก็เบื่อใช่ไหมพอออกทีหนูก็เบื่อหนูก็มากินข้าวต่อสิเรื่องอะไรจะมาออกกำลังกาย
ว้าย
มันเหนื่อยมาก
เนี่ยปัญหาโลกแตกของผู้ชายผู้หญิงทำไมผู้หญิงเนี่ยพอถามปุ๊บแล้วบอกตรงๆก็ต้องแบบโกรธอย่างนี้ไงเอางี้เปียะเอางี้นะถ้าเปียะอยากออกกำลังกายนะหรือว่าเล่นกีฬานะที่สนุกด้วยออกกำลังกายด้วยนะพี่มีกีฬามาแนะนำเลยอันนี้กำลังฮิตเลยครับเปียะครับ Aerial hoop ครับ
Alien Hoop Alien Hoop เฮ้ยชื่อชิคมากพี่
เปียะเปียะเปียะ Aerial hoop Alien hoop มันมนุษย์ต่างดาวแล้วจะไปเล่นบนดาวอังคารหรือไงถ้าอยากรู้นะครับว่าเล่นยังไงเนี่ยนะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับจ้าบมากฮะ
กระบี่ท้าชิง
ค่ำคืนนี้กระบี่มือหนึ่งอยากชวนคุณผู้ชมไปหลงไหล กับการห้อยโหน ปีนป่าย ที่ลื่นไหลราวกับนางฟ้าที่มีปีก กับความสามารถอันพริ้วไหวในการเล่น Aerial Hoop ของเธอคนนี้ พลอย Angel Aerial Hoop สำหรับกีฬา Aerial Hoop ในปัจจุบันถือได้ว่าเป็นกีฬาประเภทยิมนาสติกที่เข้ามาใหม่ในไทยครับ
เสร็จแล้วลงมา บีบข้อศอกนะคะ
เป็นที่นิยมสำหรับสาวๆที่อยากจะหากีฬาที่มีความสนุก แต่ก็ได้ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนอีกด้วย จริงๆแล้วถ้าหนุ่มๆอยากจะเล่นก็ไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ
ก็บางทีมันก็รู้สึกเหมือนมันก้าวข้ามความกลัวบางอย่างไปอะครับผมเพราะมันมีท่ายากๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ก็ตั้งแต่เรียนมารู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีสมาธิขึ้น อีกทั้งเคยเป็นโรคเอ่อโรคประจำตัวครับโรคภูมิแพ้ครับมันทำให้ค่อยๆหายไปครับ
ก็เป็นกีฬาที่ challenge นะคะสู้กับร่างร่างกายของตัวเอง แล้วเราก็ฝึกร่างกายแล้วก็ความแข็งแรงของเราค่ะ
เรียน Aerial ของที่นี่นะคะ สนุกแล้วก็อย่างแรกเนี่ยรู้สึกว่าได้ฟิตแล้วก็ firm ร่างกาย ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยรู้สึกเลยว่า six pack ขึ้น แล้วก็ร่างกายมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญเนี่ยใครที่อยากจะลดน้ำหนักหรือลดหุ่นเนี่ยมาเล่น Aerial คือ Aerial ทุกประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็น hammock หรือ silk หรือ hoop เนี่ยคุณจะได้ตามที่คุณต้องการแน่นอน
สำหรับคนนักเรียนใหม่ที่เริ่มฝึกเล่นนะคะ ก็จะมีท่า ท่าแรกจะเป็นท่า balance นะคะ basic sit นะคะ ฝึกทรงตัว หลังตรง และค่อยๆปล่อยมือเป็นการหา balance ของตัวเองนะคะ นั้น basic เปลี่ยนด้านข้าง side sit ค่ะ ค่อยๆปล่อยมือ หา balance ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะฝึกถ่ายน้ำหนัก สี่ จุด ที่แขน สอง จุดนะคะ ที่ขา ค้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมา นั่งที่ basic ค่ะ ถ้า basic จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มเลเวลท่าให้ยากขึ้นนะคะสำหรับนักเรียนแต่ละคนค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังทักษะเบื้องต้นกันไปแล้ว สาวๆหลายคนก็คงอยากจะเริ่มฝึกกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูสเต็ปนางฟ้าพลอยกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เปิดมาด้วยการตีลังกาสองตลบ หมุนตัวอย่างพริ้วไหว ให้เคลิ้มไปกับการเคลื่อนไหว body ของเธอ โอ้โห เธอเริ่มเหวี่ยงตัวขึ้นไปบนห่วงแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี้ดูเหมือนว่าจะง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยสักทีเดียวครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องใช้มือทั้งสองข้าง แบกรับน้ำหนักตัวทั้งหมด เพื่อจะทะยานขึ้นไปให้อยู่ในท่าพร้อม แต่ระดับนางฟ้าพลอยเป็นไงล่ะครับ โชว์สเต็ปปล่อย freehand บิดเปลี่ยน เอี้ยวตัวปล่อย flow ไหลไปตามจังหวะเพลง เหยียบย่ำบนอากาศได้ดังใจ ราวกับว่าเธอมีปีกบินได้ ทุกท่าแม้จะสวยงามอ่อนช้อย แต่ก็มั่นคง และแฝงไปด้วยความเซ็กซี่ ไม่ว่าจะห้อยโหนเป็นตัวที ทุกท่าก็ล้วนแล้วแต่เกินคำบรรยาย เรามาดูภาพช้าๆกันอีกสักครั้งครับ จะสังเกตได้ว่าท่วงท่าที่เธอใช้นั้นล้วนแล้วแต่เกิดจากใช้ทักษะการ bodyweight ที่เหลือร้าย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เธอทำท่า freehand หรือ spin move อย่างรวดเร็ว ตามด้วย step combo ที่น่าเหลือเชื่อ อย่างการใช้เท้าเพียงอย่างเดียว ในการดึงตัวโหนไว้อย่างสวยงาม สุดยอดจริงๆครับ
อืมมีความสุข ในการมาเล่นในการมาออกกำลังกายนะคะมีความสุขคือ เหมือนเราเจอช่วงเวลาที่เครียดๆมาทำงานหนักมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนออกกำลังกายแก้เครียดอะเนาะแต่ว่า บางทีก็อืม เครียดปุ๊บปีนซิลปีนผ้าค่ะเครียดปุ๊บ workout กับห่วงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีก็เล่นใส่เพลงมันจะลืมเรื่องเครียดๆไปมีความสุขอะ มีลูกศิษย์ในช่วงแรกๆของนักนักเรียนทุกคนนะคะจะท้อมันเหมือนเป็นอะไรที่เขามันแปลกสำหรับเขาอ่ะมันจะไม่เหมือนการออกกำลังกายแบบอื่นอันนี้มันจะต้องมีแบบ stretching อย่าง stretching แยกขาพลอยจะกด กดเลยอะค่ะเขาร้องพลอยไม่ปล่อยอย่างเงี้ยค่ะแบบก็อยากให้เขาได้เนาะแล้วก็จะขึ้นอุปกรณ์ก็แบบต้องเน้นความแข็งแรงเหมือนฝึก train เหมือนเทรนเนอร์ฝึกให้ member อย่างนี้เลยค่ะเราต้อง ตามใจไม่ได้อะ แล้วก็ช่วงแรกๆจะยากทำทุกอย่างยากปีนผ้าครั้งแรกยากขึ้นห่วงครั้งแรกยากทุกอย่างมันจะดูยากไปหมดเนี่ยค่ะก็บอกเขาอดทนนะครั้งแรกครั้งที่สองพลอยก็เป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ
Area Factory เปิดมันเกิดขึ้นจากการที่เรารวมเพื่อนๆที่เป็นนักแสดงนักเต้นเนี่ยมาเพื่อที่จะ train กันเป็นนักกายกรรมแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับมันเกิดผลว่าโอเคร่างกายเราดีขึ้นมีประสิทธิภาพความแข็งแรงเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วคนทั่วไปก็เล่นได้นะมันก็น่าจะทำให้เขา เกิด motivation อะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดกับร่างกายเขาได้เกิดกับจิตใจเขาได้เราก็เลยคิดว่างั้นเราเปิด Area Factory สำหรับคนธรรมดาสามารถมาเล่นกิจกรรมพวกนี้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
เสน่ห์ที่แท้จริงของการเล่น Aerial Hoop การใช้ท่วงท่าในการเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องไร้รอยต่อ วันนี้นางฟ้าพลอยของเรา เธอได้โชว์ศักยภาพที่น่าหลงไหล และยังเป็นการออกกำลังกายที่น่าสนุกอีกด้วย รายการกระบี่มือหนึ่งจึงต้องขอยกย่องให้เธอ ได้ขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งในวันนี้ พลอย Angel Aerial Hoop
เป็นไงถูกใจไหมถูกใจไหม
โอ้โห คือใช่อ่ะลีลาพริ้วไหวสวยงามมากแถมยังออกกำลังกายได้ทุกสัดส่วนโอ้โหเลิศมากๆเลยอ่ะแต่กว่าจะเก่งได้แบบคุณพลอยเนี่ยไม่รู้จะใช้เวลานานแค่ไหนเนาะ
เออ เออ เอาเปียะมันก็ต้องพยายามหน่อยสิครับไม่ใช่ของแบบนี้ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปเล่นได้เลยที่ไหนฮะมันต้องฝึกสิครับ
โอ้แต่จะว่าไปเนี่ยคุณพลอยก็เก่งมากเลยนะคะเพราะว่าใช้ทักษะการ
เก่งเนี่ย
bodyweight เนี่ยมาสร้างสรรค์ท่าเนี่ยได้จากอย่างต่อเนื่องแล้วก็สวยงามอีกด้วย
อืม
แถมห่วงเนี่ยนะคะยังหมุนติ้ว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 ไอ้ที่หมุนหมุนเนี่ยคุณพลอยยังไม่รู้สึกเวียนหัวแม้แต่นิดเดียวเลยอะ
นี่แหละครับเปียครับตรงนี้แหละครับที่พี่ว่าปอเปียะอาจจะไม่เหมาะกับ aerial hoop ครับ
อุ้ย
เพราะว่าเปียะเนี่ยนะธรรมดาเลยนะเดินไปเดินมาก็เหมือนคนเวียนหัวอยู่แล้วครับเดินปั๊บหกล้มเดินปั๊บหกล้มครับพี่ว่าอย่างนี้ไหมเปียะฝึกอันนี้ก่อนหัดปั่นจิ้งหรีดก่อนนี่ปั่นจิ้งหรีดไปนะสองรอบแล้วหมุนกลับไปอีกสามรอบนะถ้าเปียะทำอย่างนี้ได้ปุ๊บไม่เวียนหัวนะค่อยข้ามขั้นขึ้นไปฝึก aerial hoop ฮะเชื่อพี่
นี่นี่ชอบว่าน้องแขวนสื่อตลอดเลยทำไมหลอกด่ากันใช่ไหม
เขาเรียกเปิดเผยความจริงอ่ะเวลาหมดพอดีแหละครับแหมถ้างั้นไปล่ำลาคุณผู้ชมก่อนดีกว่าครับน่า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  คุณผู้ชมครับก่อนจะลาจากกันไปในวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทางรายการของเรายังรอคอยคำแนะนำในเรื่องคนเก่งคนมากความสามารถจากคุณผู้ชมอยู่เสมอครับถ้าใครมีแนะนำเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
อืมค่ะหรือว่าที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด หากเรื่องที่แนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัสลับๆมูลค่า สามพันบาท
สามพันบาท
และอีกเจ็ดวันจะมีใครมาเก่งมาโชว์ความสามารถบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
จิกกี้
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ นี่คือสงครามหุ่นยนต์ ครั้งแรกที่จัดหนักด้วยเทคโนโลยี ไม่มีพื้นที่ให้ผู้แพ้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่าหนูน้อยคนนี้มีฝีมือในการปอกมะพร้าวไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียว แม้จะมีอายุแค่เพียงสิบปี แต่การันตีฝีมือได้ว่าปอกออกมากลมกิ๊กสวยงาม
และพบช่างดูรถมือสองระดับ The Best
โอ้โห ห้ามพลาดครับ ความมฤหันรอคุณอยู่ที่นี่ครับ
เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี
และอย่าลืมว่ากลับมาพบกับความสดกว่า
้ เจ๋งกว่า
และเหนือชั้นกว่าในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย